นี่คือบทความของ นาซา นะเมื่อวันที่ สิบหก ก็คือวันนี้เลย แปลประมาณว่า นาซา เนี่ยได้เผยภาพของหลุมดำคู่นะครับที่มันเต้นอยู่รอบกัน แล้วก็จากการจำลองเนี่ยก็ได้แสดงเห็นถึงแสงที่บิดโค้ง เราจะมาดูกันว่าในเนื้อหาของบทความนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งหลุมดำทั้งสองเนี่ยก็มีการปลดปล่อยแสงออกมาด้วย ซึ่งเป็นแสงจากก๊าซร้อนนะครับที่แผ่รังสีออกมาจากจานพอกพูนมวล หลุมดำนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นหลุมดำตามแบบจำลองของนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เจเรมี่ ชมิดแมน อีกคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของนาซาเบลน พี โพเวล ซึ่งทั้งสองนะก็ได้ร่วมกันสร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์นี้ขึ้นมาเป็นหลุมดำสองหลุมที่มีมวลขนาดใหญ่มากนะ โดยหลักๆที่เราจะได้เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือจะมีหลุมดำนะครับที่เป็นสีแดงนะกับอีกหลุมหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นสีน้ำเงิน โดยหลุมดำที่เป็นสีแดงเนี่ยจากข้อมูลการจำลองเนี่ยเขาบอกว่ามันมีมวลอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ส่วนหลุมดำที่เป็นสีน้ำเงินมีมวลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์โดยปกตินะครับหลุมดำมันจะเห็นแสงได้ค่อนข้างลำบากมากๆนะหากไม่มีการแผ่รังสีที่ออกมาจากจานพอกพูนมวลและจากสีของจานพอกพูนมวลของหลุมดำทั้งสองเนี่ยที่เป็นสีแดงและสีน้ำเงินอันนี้เขาใส่สีเพิ่มขึ้นมานะเพื่อให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างของหลุมดำครั้งเมื่อมันโคจรรอบกันนะแต่เขาก็เหตุผลนะว่าทำไมหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ถึงเป็นสีแดงหลุมดำที่มีขนาดเล็กกว่าถึงเป็นสีน้ำเงินนักดาราศาสตร์นะเขาบอกว่าเขาอิงสีเนี่ยมาจากการแผ่รังสีของวัตถุดำเลยถ้าเป็นแสงสีน้ำเงินนะก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าแสงสีแดงและเขาก็ให้เหตุผลว่าทำไมหลุมดำที่มีขนาดเล็กกว่าจึงร้อนกว่าหลุมดำที่มีขนาดใหญ่กว่าเขาบอกว่าหลุมดำที่มีขนาดเล็กเนี่ยจานพอกพูนมวลนะครับก็คือมันเป็นกลุ่มแก๊สอะไรต่างๆที่หลุมดำได้ดูดมาจากอวกาศดูดมาจากดาวฤกษ์อะไรต่างๆเรามาสะสมเอาไว้ที่ดิสนี้ซึ่งถ้าเป็นหลุมดำขนาดเล็กเนี่ยไอ้พวกมวลแก๊สอะไรต่างๆมันจะอยู่เข้าใกล้กับตัวของหลุมดำมากกว่าหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ก็ส่งผลทำให้แก๊สอะไรต่างๆได้รับอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงเนี่ยรุนแรงกว่านะครับก็ทำให้มวลสารอะไรต่างๆเกิดการเสียดสีกันแล้วก็ร้อนกว่านั่นเองซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่าเราจะได้พบเจอกับหลุมดำที่มีลักษณะวงโคจรเป็นคู่เช่นนี้ได้นะครับที่ใจกลางของกาแล็กซี่ทีนี้เราจะมาดูลักษณะเด่นนะครับของการค้นพบจากการจำลองของหลุมดำที่โคจรรอบกันนี้ว่าเขาค้นพบอะไรบ้าง มาเป็นการจำลองนะครับการโคจรของหลุมดำมวลยวดยิ่งนะ พร้อมกับจานพอกพูนมวล นี่ครับมาแล้วหลุมดำสองหลุม ที่โคจรรอบกันอันนี้คือมองจาก ข้างบนนะมองจากมุมมองบนครับต่อไปนี้นะครับวิดีโอจะสาธิตให้เห็นถึงมุมมองของหลุมดำในระนาบสายตาของเราตะกี้มุมมองข้างบนตอนนี้ด้านข้างบ้างถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็นถึงการบิดเบี้ยวนะของแสงเนาะที่โค้งไปตามกาลอวกาศจากรูปนี้เขาจำลองให้หลุมดำสีแดงนะอยู่ด้านหน้าแล้วก็หลุมดำสีน้ำเงินนั้นอยู่ด้านหลัง ขณะนี้หลุมดำสีแดงนะก็ตอนนี้ก็อยู่เข้าใกล้กับตัวเรา มาถึงจังหวะนี้นะครับตอนนี้ หลุมดำน้ำเงินก็ได้โคจรเข้ามาใกล้เรานะครับแล้วก็เคลื่อนผ่านหลุมดำแดงไปเดี๋ยวให้ดูชัดๆตอนที่มันเหมือนจะฟิวชั่นกันนะอันนี้คือหลุมดำสีน้ำเงินเนาะ เคลื่อนที่ผ่านหน้าหลุมดำสีแดงโหสวยงามมากเลย อ่ามาถึงจุดนี้นะครับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นะค้นพบจากแบบจำลองคือแบบจำลองเนี้ยเขา อิงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เลยนะครับและเขาก็พบว่าที่ขอบของหลุมดำสีน้ำเงินเนี่ยถ้าซูมเข้าไปนะครับในกรอบ นี้ที่เขาซูมให้ดูเนี่ยเราจะเห็น ภาพปรากฏ ของหลุมดำสีแดงนะเป็นภาพที่ปรากฏเป็นมุมข้างนะอยู่ที่ขอบด้านไกลของหลุมดำสีน้ำเงินมันจะทำมุมนะครับเก้าสิบองศานะตั้งฉากกับหลุมดำสีแดงเสมอไม่ว่ามันจะหมุนไปในทิศทางไหนก็ตามนะมันก็จะทำมุมเก้าสิบองศาต่อกันเป็นเหมือนเป็นกระจกเงาซึ่งในลักษณะนี้เราก็สามารถสังเกตเห็นหลุมดำได้ในสองมุมมองด้วยกันเลยนะอันนี้ถ้าดูจากมุมมองข้างนอกนี่คือเรามองจากข้างบนเนี่ยแต่ถ้าเราส่องไปที่ขอบของหลุมดำสีน้ำเงินนะเราจะเห็นภาพสะท้อนระนาบของหลุมดำสีแดงแต่ความจริงมันไม่ได้สะท้อนแค่ทางฝั่งของหลุมดำสีน้ำเงินเท่านั้นนะทางฝั่งของหลุมดำสีแดงเนี่ยมันก็สะท้อนภาพของหลุมดำสีน้ำเงินด้วยเช่นกัน คือต่างฝ่ายต่างสะท้อนภาพของหลุมดำซึ่งกันและกันนะอันนี้คือสิ่งที่เขาค้นพบจากการจำลองหลุมดำที่โคจรร่วมกันนี้ นี่นะมันจะ ทำมุมเก้าสิบองศาตั้งฉากต่อกันเสมอ อืม ตรงนี้เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆ เราจะเห็นว่าเงาสะท้อนของหลุมดำสีแดงที่ปรากฏตรงขอบของหลุมดำสีน้ำเงินเนี่ย มันค่อนข้างใหญ่นะ เห็นเด่น เห็นได้ชัดเจนกว่าทางขอบของหลุมดำสีแดงนะครับ และมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนที่หลุมดำสีน้ำเงินเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านหน้าหลุมดำสีแดง สังเกตว่านะครับ เงาที่ปรากฏมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เขาก็บอกว่า ให้มองเข้าไปใกล้ๆนะ เราจะเห็นถึงจุดหักเหของแสงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุด นี่เขาก็ซูมเข้าไปให้เห็นเลย อันนี้เขาอธิบายว่าเป็นผลกระทบของสัมพัทธภาพนะที่เป็นเหตุทำให้หลุมดำเนี่ยปรากฏเล็กลงนะ แล้วก็สว่างขึ้นนะ ครั้งที่มันเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา ในขณะที่ทางฝั่งขวาเนี่ยชุดภาพขวาเนี่ยหลุมดำเนี่ยจะปรากฏใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เลือนลางลงตอนที่พวกมันถอยห่างไปจากเรา คือมันมีชื่อปรากฏการณ์เรียกนี้ด้วยนะ การจำลองเนี่ยเราแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์นะที่เรียกว่า Relativistic Aberration เป็นปรากฏการณ์ที่หลุมดำนะปรากฏเล็กลงนะขณะที่มันเคลื่อนที่มาหาผู้สังเกต และมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะตอนที่มันเคลื่อนที่ห่างออกไปจากเรา ซึ่งในลักษณะนี้มันดูเหมือนจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะเหมือนถ้าเราเดินออกไปเนี่ยอะไรก็ตามที่มันห่างออกไปจากเรา มันก็จะมีขนาดที่เล็กลงเนี่ยแต่ว่ากับปรากฏการณ์ Relativistic Aberration เนี่ยมันจะตรงกันข้ามเนี่ยอะไรที่มันห่างออกไปจากเรา มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะส่วนอันที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กลง เดี๋ยวดูตอนที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะค่อนข้างมันจะเล็กนะ เล็กลง อันนี้ตอนที่สีน้ำเงินนะครับเคลื่อนอยู่ข้างหน้า สีแดง มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคือมันใหญ่ขึ้นนี่มันคือมันมันถอยไปข้างหลังนะเห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้น ซึ่งการจำลองทางคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์บ้านๆแบบเราเนี่ยทำไม่ได้นะกว่าจะได้การจำลองมาสามนาทีเนี่ยต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะในการจำลองถึงจะได้ภาพนี้ออกมาซึ่งในบทความเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ธรรมดาเนี่ยเราต้องใช้เวลานานถึงสิบปีนะกว่าจะทำคลิปภาพชนิดออกมาได้ส่วนซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะที่ทางคุณเจเรมี่ชนิดแมนกับเบรนพีพอเวลใช้เนี่ยเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ นาซา Center for Climate Simulation น่ะ เป็นเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ของของ นาซา เกี่ยวกับสภาพอากาศ เอ่อที่ใช้จำลองสภาพอากาศโลกอะไรต่างๆเนาะ เน็ตไม่ค่อยดีนะ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้ ซี พี ยู นะครับเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถ process ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน process นะครับ คือการประมวลผลนะใน ในแต่ละวันเนี่ย ซึ่งจากการจำลองหลุมดำเนี่ยใช้เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยมันมีชื่อคอมพิวเตอร์นะ เป็น Discover Supercomputer ก็ในอนาคตนะนักดาราศาสตร์ก็หวังว่าในไม่ช้านะพวกเขาจะตรวจพบคลื่นความโน้มถ่วงนะที่มันได้ไปทำการบิดกระเพื่อมกาลอวกาศเนี่ยที่เกิดขึ้นจากสองหลุมดำมวลยวดยิ่งนะที่มันโคจรรอบกันที่คล้ายกับแบบจำลองของชนิดแมนแล้วก็จากแบบจำลองของชนิดแมนแล้วก็อาจสามารถใช้อธิบายแล้วก็จำลองการชนกันหรือการโคจรรอบกันของหลุมดำได้ทำให้เราศึกษาเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของหลุมดำได้ใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเครดิตบทความนี้นะจาก NASA Goddard Space Flight Center ซึ่งเป็นแบบจำลองของคุณเจเรมี่ชนิดแมนแล้วก็เบรน พี พอเวล ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของบทความนี้นะก็ไม่มีอะไรคงจะเป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นอะไรสนุกๆก็สามารถมาร่วมพิมพ์ความเห็นกันได้นะและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะจากช่องไซเวย์ก็อย่าลืมกดติดตามและถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดถูกใจด้วยนะครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับ